ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ grid tie อินเวอร์เตอร์รุ่น 1,000 วัตต์ตัวสีทอง เป็นของลูกค้าจากจังหวัดนครราชสีมา ลูกค้าแจ้งว่าตัวเครื่องมีอาการ run ได้แต่ผลิตไฟได้แค่เพียง 14 วัตต์ อันนี้เป็นอาการที่ลูกค้าแจ้งมานะ แล้วก็ได้นำไปซ่อมกับช่างแถวแถวบ้าน ช่างซ่อมไม่ได้นะครับ ช่างซ่อมไม่ได้ แล้วลูกค้าลองแกะ เครื่องดู ลูกค้าบอกมันมีรอยไหม้ภายในเครื่องด้วย ก็ อาการ รันได้ แต่ผลิตไฟได้แค่ 14 วัตต์เนาะผมถามว่าลูกค้าเช็คแผงหรือยังลูกค้าก็บอกเช็คแล้วเนาะแผงน่าจะปกติว่างั้น นี้มีการเขียนไว้ว่า Error ไม่ run เนาะ Error ไม่ run อันนี้ก็ไม่ทราบว่า อาการ Error ไม่ run ในลูกค้าไปซ่อมมาก่อนหรือเปล่า แต่เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมลองเช็คดูก่อน ลองตรวจสอบเบื้องต้นดูก่อนว่าอาการเป็นอย่างที่ลูกค้าแจ้งหรือเปล่า ก็คือ run ได้ แต่ผลิตไฟได้แค่ประมาณ 14 วัตต์ อันนี้เป็น grid low volt นะ รับแรงดันแผง 10.8 ถึง 30 โวลต์ ไฟต้องไม่เกินนี้นะ ต้องไม่ต่ำกว่า 10.8 โวลต์ ต้องไม่เกิน 30 ถ้าเกินนี้เครื่องมัน error ไม่ run นะ ก็ เดี๋ยวจ่ายไฟเข้าที่ตัวเครื่อง จ่ายไฟ DC ที่ เอาสัก 28 โวลต์แล้วกัน มันรับได้ 30 จ่ายเข้าไปที่ 28 จ่ายไฟ AC ทางฝั่ง AC ไม่ช็อตนะฮะ DC 28 โวลต์ อ้าว พอจ่ายไฟ DC เข้าที่ตัวเครื่องปรากฏว่า กระแสไหลทันทีเลย 3 แอมป์ตามที่ผมได้ limit เอาไว้ ผม limit กระแสไว้แค่ 3 แอมป์นะ มันไหล 3 แอมป์เลย แสดงว่ามันมีการช็อตอยู่ทางฝั่ง DC นะครับ อาการเนี้ย เพราะว่ากระแสมันไหลทันทีเลย เมื่อจ่ายไฟเข้าที่ตัวเครื่อง เนี่ยครับ ตอนนี้เครื่องมีการช็อตทางฝั่ง DC นะ เครื่องไม่เปิดไม่ติด ก็ อาการตามที่ลูกค้าแจ้งไว้เบื้องต้นเนี่ย ลูกค้าบอกว่าเครื่องมัน run ได้แค่ 14 วัตต์ อันนี้มัน run ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเครื่องมีการช็อตอยู่ทางฝั่ง DC นะครับ ก็อันนี้ ไม่รู้ว่ามันช็อตได้ยังไง ก็ไม่รู้ว่า ช่างคนก่อนหน้าเขาทำช็อตหรือเปล่า นี่เราไม่โทษเขานะ ก็ แค่สงสัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ บวกลบ ทางฝั่งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันช็อตถึงกันเนาะ ก็เดี๋ยวลองแกะตรวจเช็คดูนะครับ เท่าที่ดูแล้ว ก็ไม่มีอะไรไหม้นะ ลูกค้าบอกว่าเห็นมีรอยไหม้ก็ไม่มีนะครับไม่มีรอยไหม้ ทางฝั่ง AC ก็ปกติเนาะทางฝั่ง AC ไม่เคยซ่อมนะ ฟิวยังเป็นของเดิม MOSFET ยังเป็นของเดิม ส่วนทางฝั่ง DC เนี่ยช็อตแต่ยังไม่รู้ว่าช็อตตรงไหนนะครับเดี๋ยวต้องถอดบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็คดู แต่ดูคร่าวๆว่าลูกค้าแจ้งว่ามันมีรอยไหม้ เท่าที่ดูไม่มีเนาะไม่มีรอยไหม้นะครับ เดี๋ยวลองแกะตัวบอร์ดออกมาดูมาตรวจเช็คดูอีกทีหนึ่ง อ๋อนี่นะครับที่ลูกค้าก็บอกว่ามันมีรอยไหม้มันไหม้อยู่ด้านใต้บอร์ด นี่นะครับ ก็ไหม้จนลายปริ้นร่อนกันเลยทีเดียวเนาะ มีการ แก้ไขมาแล้วนะครับโดยใช้ไอ้ลวดทองแดงเนี่ย จ้ำ บัดกรีเสริมเข้าไป แทนลายปริ้นเนาะ ตรงนี้ก็มีการบัดกรีช็อตอยู่ด้วยนะ ระหว่างขา MOSFET สองขานี้ ก็ ลายปริ้นบริเวณนี้ร่อนเยอะเลย มีการบัดกรีขา MOSFET ช็อตอยู่ด้วยนะครับแต่ยังไม่รู้นะว่า MOSFET ตัวไหนช็อตบ้างเดี๋ยวต้องบัดกรีตรงนี้ออกก่อน อันนี้ยังไม่รู้ว่าหม้อแปลงมันไหม้ด้วยหรือเปล่าเนาะหม้อแปลงสองลูกเนี่ย ถ้าหม้อแปลงมันไหม้ด้วย มันก็จะซ่อมไม่ได้นะครับเพราะว่าหม้อแปลงมันไม่มีขายนะ มันพันใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันมีรอยพลาสติกที่ละลายออกมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ตัวหม้อแปลงมันจะไหม้มันไหม้ช็อตรอบด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองเช็คดูอีกทีหนึ่ง นะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้อง ถอด MOSFET ตัวที่ช็อตออกก่อนนะครับ ครับก็ ตรวจเช็คแล้วพบว่ามี MOSFET ช็อตอยู่1ตัวนะ ตัวไหนใน2ตัวนี้แหละช็อตตัวหนึ่งนะครับแต่ผมถอดออกมา2ตัว ก็บอร์ด ค่อนข้างช้ำเลยทีเดียวแล้วก็มีการบัดกรีขา MOSFET ช็อตมาหลายจุดเลย นะครับเท่าที่ผมไล่ดูน่าจะเป็นตัวเนี้ยบัดกรีขาช็อตแล้วก็มีด้านใต้นี้อีกนะครับ ที่บัดกรีขาช็อตกัน นะบัดกรีขา MOSFET ช็อตกันอยู่นะครับ คือตอนนี้มันมี MOSFET ช็อตอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะย้าย MOSFET อาจจะเอาตัวนี้มาใส่ตรงตำแหน่งนี้ นะครับ เพื่อดูว่า คือยังไม่ต้องใส่ครบ ใส่แค่ทดลอง run ดูว่ามัน run แล้วคือมัน run ได้หรือเปล่านะ หม้อแปลงมันมีการช็อตหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ผมจะเอา MOSFET ตัวใหม่เนี่ยใส่เข้าไปเนาะ ก็ เดี๋ยวผมย้าย MOSFET เดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับ อันนี้ดู MOSFET นะครับ แต่ละตัวนี่ขาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแล้วก็ขาตัวนี้หักด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าลูกค้าเอาไปให้ ลูกค้าทำเองหรือว่าให้ช่างแถวบ้านที่ตามที่ลูกค้าบอกนะซ่อมก็คือแบบ งานไม่ค่อย work เลย นะครับ ตอนนี้ผมถอด MOSFET ออกคู่หนึ่งมันมีช็อตตัวหนึ่ง แล้วก็คงมี MOSFET ไว้ สี่คู่เหลืออีกสี่คู่นะ จะมีหม้อแปลงลูกนี้หม้อแปลงนะมันมีสภาพที่ว่าเหมือนจะไหม้นะมีอยู่สองลูกนะครับ ก็คือ ลูกนี้กับลูกนี้ นะครับ ตอนเนี้ย MOSFET ของหม้อแปลงลูกเนี้ยถูกถอดออกไป จะเหลือทำงานอยู่แค่ลูกนี้ ลูกนี้ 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 นะครับ ซึ่ง ถ้าหม้อแปลงลูกนี้ ไม่ช็อตไม่ไหม้ มันตัว grid tie จะต้องผลิตไฟออกมาได้นะครับ แทบจะปกติเนาะ ส่วนหม้อแปลงมันจะไม่ทำงานหนึ่งลูกก็คือลูกที่ผมถอด MOSFET ออกไป อันนี้ผมจะทดลองก่อนที่จะใส่ MOSFET ตัวใหม่เข้าไปเนาะ นะครับ ดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่า มันจะผลิตไฟออกมาได้หรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ตัวเครื่องมันไม่ช็อตแล้วผมจ่ายไฟเข้ามาที่ 28 โวลต์นะครับ จ่ายไฟเข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวจะเปิดทดลอง run ดู อันนี้มันเป็น grid tie low volt เนาะก็ 28 โวลต์ 3 แอมป์ ก็จะน่าจะได้อยู่ราวๆสัก 50-60 วัตต์เนาะถ้าทำงานได้ปกตินะ ตัว grid tie run ได้นะครับแต่ดูผลิตไฟได้ปกติหรือเปล่า ผลิตไฟได้นะ 56 วัตต์น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่า มันเป็นรุ่นแรงดันต่ำนะครับ น่าจะประมาณสัก 50-60 วัตต์ เดี๋ยวรอดูมันขึ้นมาอีกรอบนึง59ประมาณเนี้ยนะครับ ถือว่าปกตินะทำงานปกตินะ เนี่ยนะอยู่ประมาณ 61 วัตต์ โอเค MOSFET ไม่ร้อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ผมจะใส่ MOSFET ของหม้อแปลงลูกเนี้ยคู่เนี้ยใส่เข้าไปเนาะเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่าหม้อแปลงลูกนี้มันจะ ช็อตหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีรอยไหม้มีรอยไอตัว พลาสติกละลายอยู่ ถ้ามันช็อตนะครับถ้าหม้อแปลงลูกนี้มันช็อตนะ เราก็ คือมันแก้ไขไม่ได้ก็ต้องถอด MOSFET ออกแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันเหลือหม้อแปลง4ลูกที่ยังทำงานได้นะ ตัว grid tie ก็สามารถผลิตไฟออกมาได้แบบนี้แหละปกตินะครับแต่ว่ากำลังวัตต์สูงสุดเนี่ยมันก็จะไม่ได้ 1,000 วัตต์แล้วเพราะว่าหม้อแปลงมันเหลือแค่4ลูกนะครับ หม้อแปลงเขาตีมาลูกละ200 วัตต์เนาะ ประมาณนี้นะครับมันขาดไปลูกนึง มันก็จะผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ800ก็ มันเป็นทางแก้ ที่ให้กลับมาใช้งานได้เพราะไม่อย่างนั้นเราไม่แก้แบบเนี้ยถ้าหม้อแปลงมันไหม้ไปลูกนึงเราไม่ทำแบบเนี้ย นะครับ grid tie ตัวนี้ก็จะใช้งานไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นทางแก้ ที่มันไม่สมบูรณ์ grid tie ทำงานได้ปกติแต่ว่าเป็นทางแก้ที่ บอร์ดมันไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าตัว grid tie ก็สามารถกลับมาทำงานได้ แต่ทีนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันผมจะเอา MOSFET ใส่เข้าไปเนาะ ดูว่า หม้อแปลงลูกนี้จะช็อตหรือเปล่า ครับก็ติดตั้ง MOSFET ครบแล้วนะฮะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวบอร์ดเนาะเพราะในตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีการล้างมาเลยนะครับก็จะมีคราบ ฟักเต็มเลย คราบฟักเนี่ยถ้าเราบัดกรีแล้วเราไม่ล้างมันจะเป็นปัญหาภายหลังได้เนาะเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันอาจจะ มีการนำกระแสได้นะครับสำหรับตัวฟักเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราล้างเนี่ยเราก็จะเห็น ขาอุปกรณ์ที่เราบัดกรีเนี่ย นะครับได้ชัดเจนขึ้นเราก็จะเช็คว่า จุดที่เราบัดกรีเนี่ยมันมีการช็อตถึงกันหรือเปล่าเนาะถ้าไม่ล้างมันจะมองไม่ออกนะฮะอย่างเงี้ยก็จะมองได้ชัดเจนนะครับ อันนี้ บางจุดผมแต้มตะกั่วให้เนาะบางจุดก็ไม่ได้แต้มนะ ก็ ช่างคนก่อนไลท์บัดกรีมาไม่สวยเนาะ แต่ว่าอันนี้ล้างมันก็จะมองเห็นเลยว่าการบัดกรีบางจุดบัดกรีไม่ดีนะ ตรงจุดนี้ก็คงต้อง เอาไปแบบ สภาพเดิมๆที่เขาทำมาแบบนี้นะเพราะว่ามันก็โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะครับเขาใช้ลวดทองแดงเส้นใหญ่เนี่ยจำลายมานะครับก็โอเคพอได้อยู่นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไอ้หม้อแปลงอีกลูกหนึ่งเนี่ยมันจะช็อตหรือเปล่าเนาะ ลองดูว่า มันจะรันผลิตไฟได้ปกติหรือเปล่านะครับถ้าหม้อแปลงไม่ช็อตก็ถือว่าโชคดี นะครับมันก็จะทำงานได้ปกติ เครื่องรันแล้วผมเปิดสวิตช์ทิ้งไว้เมื่อสักครู่ดูการผลิตไฟแล้วกัน ดูเหมือนจะไม่ช็อตนะ มันรันแล้วตัดเนาะเพราะว่ามันดึงกระแสจนสุด3แอมป์แล้วก็ตัดแล้วก็รันใหม่ เดี๋ยวลองดูกำลังวัตต์สูงสุดนะ68 วัตต์เนาะได้เยอะกว่าเดิมเนาะพอใส่ MOSFET ครบแล้วเพราะตอนแรกได้อยู่ราวๆ60เท่านั้นตอนที่ MOSFET ไม่ครบ ดูอีกรอบหนึ่งนะ68 วัตต์ โอเค ดูเช็คความร้อนหน่อยหนึ่ง โอเค MOSFET ไม่ร้อน ครับก็ถือว่าโชคดีนะฮะหม้อแปลง2ลูกนี้ไม่ช็อตรอบนะ เมื่อใส่ MOSFET ครบแล้วตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้มีเสียหายมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายเนาะแต่ทีนี้ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ที่ คือช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นช่างเฉพาะทางเนี่ยก็บางทีอาจจะซ่อมไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่าเขาไม่เก่งแต่ว่าเขาอาจจะซ่อมงานอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปแต่พอมาเจอพวก grid tie อินเวอร์เตอร์แบบนี้คือไม่รู้หลักการว่าการทำงานมันเป็นยังไง ก็อาจจะแก้ไขอาจจะซ่อมไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเวลาเราส่งซ่อมเนี่ยถ้าเลือกเป็นช่างซ่อมเฉพาะทางโดยตรงเนี่ย มันก็จะ งานก็มีโอกาสสำเร็จงานซ่อมก็มีโอกาสสำเร็จ ได้สูงนะครับ ถ้าเราไปซ่อมกับช่างทั่วๆไปที่ซ่อมทีวีบ้างเครื่องเสียงบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะทำไม่ได้เนาะ ก็ต้องเลือกหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมประกอบ นะประกอบแล้วเดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงๆดูนะครับว่ามันจะทำงานได้ปกติหรือเปล่าที่กำลังวัตต์สูงๆนะ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย ทีนี้มาลองที่กำลังวัตต์สูงๆนะ เดี๋ยวใช้ power supply ตัวนี้เลย power supply ตัวนี้มันจ่ายได้ 21 แอมป์ เดี๋ยวลองที่ 21 แอมป์เลย เอาสักแค่ 20 แอมป์พอนะ 20 แอมป์ 21 เลยแล้วกัน แรงดัน เอา 28 เท่าเดิมนะ กระแสของ power supply ที่ 21 แอมป์ แรงดัน 28 โวลต์ น่าจะได้สักราวๆ500ไหม น่าจะได้อยู่เนาะ ลองดูแล้วกัน เริ่มรันแล้ว เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ รอมันแป๊บหนึ่งเนาะ ขึ้นช้าหน่อยหนึ่ง อันนี้กระแสอยู่ที่ 16 แอมป์ทาง DC นะ ทาง Input อันนี้ทาง AC ผลิตออกมาที่ ราวๆ400 วัตต์แล้ว นะ 21 แอมป์ น่าจะได้อยู่เนาะ 500 400 กว่า 440 กระแส อยู่ที่ 18-19 แอมป์แล้ว 21 แอมป์ อาจจะไม่ถึง 500 นะ 400 กว่า เพราะว่ามันเป็น grid tie low volt มันจะใช้ ถ้าเราต้องการกำลังวัตต์เยอะๆ มันก็จะดึงกระแสทาง Input สูงนะครับ น่าจะได้อยู่ 490 ตอนนี้ 20.6 แล้ว 480 480 กว่า 21 แอมป์แล้ว 490 ได้อยู่ราวๆ 490 วัตต์ ประมาณนี้ครับ Grid Tie Low Volt เนี่ยนะครับ สเปคของตัวเครื่องเนี่ยก็บอกว่าสเปค 1,000 วัตต์เนาะตามที่ระบุมาเนี่ยแต่ใช้งานจริงๆเนี่ยผมแนะนำ ว่า ไม่ควรเกิน 500 วัตต์ นะครับ เพราะว่าเนี่ย 21 แอมป์เนาะ เท่าที่ลองเนี่ย sink converter มีความร้อนแล้วนะครับ ถ้าเรา ใส่แผง เยอะๆผลิตไฟเกิน 500 วัตต์เนี่ย converter จะค่อนข้างร้อนมากนะครับ ค่อนข้างร้อนทีนี้ เมื่อมันมีความร้อนสูงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ พังได้อีกนะครับไม่รู้ว่าลูกค้าใช้กับแผงกี่แผงอันนี้ผมไม่ได้ถามข้อมูลมาเนาะอันนี้ก็แนะนำลูกค้าด้วย ว่าอยู่ในช่วงสักราวๆไม่เกิน 500 วัตต์เนี่ยกำลังดีนะครับ แล้วก็แผงที่ใช้เนี่ย แรงดันต้องไม่เกิน 30 โวลต์เนาะถ้าเกินนี้มันจะไม่รัน นะครับ แผงแรงดันไม่เกิน 30 โวลต์ ใช้ เอาแผงที่เอามาใส่เนี่ย ก็ไม่ควร grid tie ไม่ควรผลิตไฟเกิน 500 วัตต์ก็จะอยู่ในช่วงที่พอใช้งานได้ นะครับถ้าเกินนี้ไปก็จะค่อนข้างร้อน เพราะว่าที่กระแส 21 แอมป์เนี่ยมันได้อยู่ราวๆ 490 ถ้าเราต้องการ 500 กว่าหรือ 600 เนี่ยหมายความว่า กระแสทาง input จะต้องสูงกว่านี้ใช่ไหมครับ อาจจะ 25 แอมป์ 30 แอมป์อย่างเงี้ยมันจะร้อนมากนะมันจะ ระบายความร้อนได้ไม่ทันอาจจะพังได้อีกนะครับ แล้ว grid tie แบบนี้ควรที่จะใช้กับแผงเนาะ ไม่ควรที่จะนำไปใช้กับแบตเตอรี่นะครับ บางท่านซื้อมาแล้วก็เอาไป run กับแบตเตอรี่เนี่ยมัน ก็จะทำงานเต็มที่เลยนะฮะผลิตไฟออกประมาณนู่นแหละ600-700 800 วัตต์อะไรประมาณนู้นเนี่ย ทีนี้ปัญหาเกิดเลยก็คือใช้ได้ไม่นานก็พัง อย่าง ของลูกค้าเนี่ยนะครับ คือ ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้บอร์ดที่ไหม้เนี่ยมันไหม้ตอนที่ลูกค้าใช้งานหรือว่าไปไหม้เสียหายตอนที่ช่างคนก่อนหน้านี้ก็ซ่อมเพราะว่าลายปริ้นมันเส้นใหญ่แล้วไหม้จนทองแดงขาดขนาดเนี้ยกระแสต้องสูงมากเลยนะครับกระแสต้องสูงมากๆเลยถึงจะไหม้จนทองแดงขาดได้จนทองแดงไหม้ ร่อนออกมาได้นะครับแค่แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเนี่ย ถ้าลูกค้าใช้แผงเนี่ย มันก็ต้องมีกระแสอย่างน้อยๆ20กว่าแอมป์หรือ30แอมป์เลยทีเดียวนะถึงจะไหม้ได้ขนาดเนี้ย นะครับ หรือว่าถ้ามันไปพังตอนที่ช่างเขาทดลองซ่อมเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ช่างอาจจะเอา power supply ที่มีกระแสสูงๆจ่ายเข้ามาแล้วทีนี้ MOSFET มันช็อตนะครับ ก็เลยทำให้ ลายปริ้นไหม้ก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ผมเดาเอานะครับ ก็ ลูกค้าอยากใช้งานได้ทนๆก็อย่างที่ผมบอกนะใส่แผงอย่าให้มันผลิตไฟเกิน500วัตต์นะครับ มันก็จะใช้งานได้ทนหน่อยหนึ่งตอนนี้ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วเนาะ นะฮะไม่มีปัญหา นะครับ แต่ว่าทดสอบที่500วัตต์เนี่ย converter ก็ค่อนข้างร้อน แต่ว่าเดี๋ยวเวลาทำงานจริงๆพัดลมมันหมุนมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง นะครับแต่ตอนนี้พัดลมมันยังไม่ทำงานเนาะมันก็จะมีความร้อนหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ grid tie ตัวนี้นะครับเดี๋ยวสรุปการซ่อมนะ grid tie ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า ตัวเครื่องนะ เอาจากข้อมูลจากลูกค้าแจ้งมาเนาะตัวเครื่องผลิตไฟได้แค่14วัตต์นะครับอันนี้ลูกค้าแจ้ง มันผลิตไฟได้แค่14วัตต์แสดงว่าในตอนแรกเครื่องยังสามารถทำงานได้เนาะ เพราะว่าถ้ามันทำงานไม่ได้มันจะผลิตไฟไม่ได้มันต้องเป็น0วัตต์เนาะ ลูกค้าแจ้งว่าเอาไปซ่อมมาเอาไปซ่อมมาช่างแถวบ้านมาพอซ่อมช่างแถวบ้านซ่อมไม่ได้นะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมเนี่ยก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นเนาะมันมีการไหม้จนลายปริ้นขาดมีการซ่อม ในส่วนของ converter มาแล้วนะครับ ก็มี MOSFET ช็อตนะMOSFET ต้องเปลี่ยน MOSFET ไป2ตัวนะครับ ก็อันนี้ความผิดพลาด ผิดพลาดที่ช่างคนก่อนหน้านี้หรือเปล่าเราไม่โทษเขานะครับแต่ว่า ก็โอเคส่งมาที่ผมผมสามารถ ซ่อมแซมแก้ไขให้มันสามารถกลับมาทำงานได้ปกติเนาะก็โอเคคลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิป ผิดพลาดประการใดขออภัย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อีกนิดนึงนะมัน run error นี่เดี๋ยวลูกค้าสงสัยทำไมมัน error เพราะว่า power supply มันตัดเนาะนะฮะ power supply มันดึงกระแสถูกดึงกระแสแล้วมันก็สูงๆก็ตัดเนาะก็เลยมีการ run แล้ว error run แล้ว error เนาะนะครับ โอเคครับ